คิดว่ามันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้โหน้ำเชี่ยวมากเกือบตาย
มาเรียกเข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็
รายการตลาดสดพระรามสี่ของเรากลับมาที่หาดใหญ่ที่ตลาดกิมหยงอีกครั้งนะคะ หลังจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้นะคะเราจะกลับมาฟื้นฟูนะคะการท่องเที่ยวของตลาดกิมหยงรวมถึงที่ชาวหาดใหญ่ให้กลับมาเฟื่องฟูและยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม
วันนี้เจ๊บุโกะกลับมาให้กำลังใจมาสร้างรอยยิ้ม และมาเรียกแขกให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ตลาดกิมหยงกันอีกครั้งค่ะ หลังผ่านช่วงวิกฤตน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เจ๊บุโกะก็บุกมาตลาดเช้ากิมหยง ที่นี่คึกคักตั้งแต่ช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้าค่ะ แปดเก้าโมงตลาดก็จะเริ่มวายแล้วล่ะค่ะ แต่ก็มีบางร้านเปิดขายทั้งวันอย่างไก่ทอดมีนาของพี่ฝน ที่ขายตั้งแต่รุ่นแม่นับนิ้วรวมกันก็กว่า ห้าสิบ ปี ขายมานานเบอร์นี้ไม่ต้องการันตี รับรองอร่อยชัวร์
ขอข้าวหมกไก่ไก่ไก่ทอดหาดใหญ่
ดีค่ะ
มันอร่อยต้องเป็นตรงนี้น่องสะโพกนี้เอามาจัดมาเลยหนึ่งจานอ่า
ได้ค่ะได้เลย
ก็โอ้โหนี่นี่ต้องอย่างนี้ไก่ฉ่ำมาก ไก่ฉ่ำมากเธออย่างนี้กี่บาทจ้าคุณพี่ฝน
ถ้าอย่างนี้รวมไข่ด้วยก็ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งไม่แพงเธอดูนี่
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจุกๆเลยจ้าอืม
มาแล้วค่ะ นี่อร่อยไหมคะ
พี่ฝนอร่อยมาก ขออนุญาตถามย้อนไปนิดนึงนะเราขนย้ายเลยหรือว่ายังไง
พอ พอพูดแล้วเศร้าคิดว่ามันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้อ่ะ
เออ
พอช่วยกันเก็บเก็บเก็บพอเก็บน้ำมันก็ยิ่งขึ้นยิ่ง
น้ำก็ยิ่งขึ้น
คุยกับบอกว่าไม่เป็นไรก็เอาเท่า
ที่เราเก็บไหว
ก็ให้กำลังใจมันบอกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันเหมือนกันหมดไม่ใช่แค่เราพระเจ้าทดสอบเหมือนกันหมดคือเราคุยว่าเราจะไม่นอนแช่น้ำกันนะ
พี่ฝนพูดดีว่าเราจะมานอนจมน้ำไม่ได้เราก็ต้องลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุดเนาะ
ขอบคุณค่ะ ใช่ ให้เร็วที่สุด
เป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญคือ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ความอร่อยอ่ะมันไม่ไปกับน้ำจริงๆอร่อยมาก
ใครที่ไปตลาดเช้ากิมหยงก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนพี่ฝนกันได้นะคะ ข้าวหมกนุ่มๆร้อนๆกินกับไก่ทอดสูตรมะมีนา สับออกมาฉ่ำๆแบบนี้โรยหอมเจียวกรอบๆฟินเลย แต่ถ้ามาเดินตลาดเช้ากิมหยงบอกเลยว่าคุณจะต้องเจอกับกีจ่างหรือจ้าง ที่เขาขายกันเยอะแยะเต็มตลาดเลยล่ะค่ะ
เนี่ยมาเลสิงคโปร์เขาจะชอบไอ้ลูกเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไส้ถั่วแดงอ่ามันจะออกหวานหวานไม่ต้องจิ้มน้ำตาลมันมันจะออกหวานหวานนิดนึงอืมนุ่มนุ่มนุ่มหวานหวาน
อ๋อ
หวานหวาน
ถ้าเป็นข้าวเหนียวอ่ะ
อ่า
มันจะจืดๆก่อน
ใช่
แต่ไส้ข้างในมันจะหวานหวาน
ใช่
นิยมกินในเทศกาลอะไรแม่
ไอเนี่ยถ้าพวกมาเลสิงคโปร์ก็จะซื้อตลอดทั้งปี
อ้าว
แต่ถ้าไหว้บ้าจ่างเนี่ยขายดีไหว
ตอนน้ำท่วมแม่อยู่ไหน
แม่อยู่ยังเหลือขั้นเดียวถึงชั้นสองแล้วใจเสียแล้ว
แล้วแม่ออกมายังไงตอนนั้นน่ะ
ตอนตอนนั้นนะก็ไม่ได้ออกอะไรติดอยู่ชั้นบนเลยลูก
อยู่ในบ้านเลย
ใช่ลูกมีแต่ลูกชายว่ายน้ำโอ้โหน้ำเชี่ยวมากเกือบตาย
จากตอนนั้นกับตอนนี้คือมันเหมือนกับฝันร้ายเนาะ
ใช่ใช่โอ้
แต่ฝันร้ายมันผ่านไปแล้วตอนนี้จะมีแต่ฝันดีๆ
ใช่ จ้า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 
ขายของก็ขายดี
จ้า
ขอให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยอะๆร้านนี้ดังมากๆเป็นไวรัลมากๆแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้บุโกะโทรมาสั่งแล้วนะถึงได้กินนะ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ทำวางหน้าร้านเยอะๆแบบสมัยก่อนแล้ว
ตอนนี้เราเพิ่งทำได้สองวันแล้วเตามันยัง
แม่ อุ้ยสองวันเพิ่งกลับมาได้สองวันเอง
<laughs> เตามันยังไม่เสถียรเท่าไหร่อะค่ะถ้าเรารับเยอะแล้วเราไม่สามารถผลิตทัน
ก็ เตาเดิมไหมคะอันนี้
เตาเดิม
เตาเดิมเลยที่น้ำท่วมก็คือจมตรงนี้ถามหน่อยตอนที่น้ำมันท่วมขออนุญาตถามนิดนึง
ค่ะ
มันท่วมถึงตรงไหนอะคะ
ท่วมถึง
ฮะ
เพดานนี่ค่ะพัดลมจมมิดเลยค่ะ
ตรงนั้นที่เขียนว่ายี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยเหรอคะไม่อยากจะอวดนะว้าวรอด รอดเลยล่ะ แป้งบาง หอม
อ๋อค่ะ
สังขยาเนียน แม่อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะค่ะ
ถึงว่าลูกค้าจองแน่นเลยรายได้ก่อนน้ำท่วมหลังน้ำท่วมมันต่างกันไหม
มันหายไปเยอะมากแบบลูกค้านี่นับรายได้เลยไม่ถึงสิบห้าคนเลย
คนไม่เดิน
คนไม่เดินนอกจากเราได้ pre-order ค่ะมา
เหมือนเขาโทรมาสั่ง
ค่ะ
ตอนนี้ที่ที่ผู้กบมาเดินในตลาดกิมหยงเนี่ยเดินได้แล้วนะสบายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลยเพราะพ่อค้าแม่ค้าก็เปิดขายตามปกติแล้ว
ร้านค้าพร้อมแม่ค้าพร้อมรอลูกค้ากับนักท่องเที่ยวนี่ล่ะค่ะมาช่วยกันฟื้นฟูหาดใหญ่ให้มีรอยยิ้มอีกครั้งมาเที่ยวตลาดกิมหยงกันนะคะและครั้งก่อนที่เจบุโกะมาก็ได้พาคุณผู้ชมไปชิมลอดช่องอาม่าตำนานคู่ตลาดกิมหยงวันนี้ป้าเนียนกลับมาเสิร์ฟความหวานของลอดช่องกันเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะมายี่สิบเอ็ดหรอ
เออ กินข้าวกับเกลือ
ว้าว ใครจะไปเชื่อกินข้าวกับเกลือ
ก็ใช่ว่ะไม่มีอะไรเลย ที่บ้านแม่มีดับฟ้าเนาะ
อ่าเขาเขาก็เอาของมาหย่อนให้ใช่ไหม
ดุดดุดดุดเขาทิ้งเลยเออดุดดุดดุดทิ้งเลย
เออเขาก็เอาของมาหย่อนให้
เออได้กิน โอ้ทหารทั้งนั้นเลย แล้วก็มีมีเรือด้วย
เราก็เลย เรือก็มาตรงนี้ใช่ไหม
มีเรือท้องแบนท้องแบนมา
ถามหน่อยวันที่น้ำท่วมอ่ะ ทำยังไงให้ให้เราลุกขึ้นมาขายของได้ไม่เศร้าตามน้ำท่วมแม่
ก็ปลงไง
เออ
อย่าไปซีเรียส เสียเสียไปกำไรคืออะไรรู้ไหมเรายังไม่ตายไง
ขนมเนี่ย เอออันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ
ถูกไหม ใช่
ป้าเนียนบอกว่าแม้เหตุการณ์จะผ่านไปแล้วแต่ก็ยังอยากจะขอบคุณทีมกู้ภัยและหน่วยงานจากทั่วประเทศที่เข้ามาช่วยเหลือคนหาดใหญ่ป้าบอกสุดยอดจริงๆถึงกับยกนิ้วให้เลยล่ะค่ะส่วนร้านน้องนุชร้านขายขนมของฝากในตลาดกิมหยงก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ได้รับความเสียหายหนักเหมือนกันเพิ่งจะคุยกับเจ๊บุโกะอยู่หยกๆหลังเทปออกอากาศปุ๊บน้ำท่วมใหญ่เลย
กล้าอยากถาม
เก็บของขอบนี้ค่ะพี่ทุกร้านเพราะว่าคิดว่าน้ำแค่ระบายไม่ทัน
เออ
ก็เลยเอาของเท่านี้กันหมดเลยทุกร้านก็กลับบ้านกันพอกลับปุ๊บน้ำเข้าที่บ้านแล้วก็ออกมาไม่ได้กัน
ลงทุนใหม่เนี่ยใช้งบประมาณในการลงทุน ไปเท่าไหร่
น่าจะสองสามแสน
ตอนนี้สินค้าในตลาดกิมหยงมีครบทุกอย่างแล้วจ้ะ
กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะไม่ต้องกลัวขี้ฝุ่นก็ไม่มี
ถูก
ของใหม่ทุกอย่าง
จริง
สิ่งที่เสียหายก็เสียหายไปเราหันหลังให้มันไปเลย
ใช่
อย่าไปมองเราเดินไปข้างหน้าต่อไปขอฝาก
ขอยัดกอดให้กำลังใจแม่จ้าเฮงเฮงปังปังรวยรวยเราเต็มที่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเหลือแต่ลูกค้าค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่เย้
ปีนี้เราจะเชิญนาฏศิลป์จากจีนมาต้องทำให้มันยิ่งใหญ่เราต้องฟื้นตัว
ปีนี้เรามีสร้างเสาทีกองเสาฟ้าดินนะครับใหญ่ที่สุดในภาคใต้ยี่สิบสี่เมตรสูงนะครับ วันสุดท้ายยังมีสะเดาะเคราะห์ด้วยก็เป็นยิ่งใหญ่เหมือนกัน
กุมารทองสามสิบกว่าปีไม่เปื่อยไม่เน่า
เอาเลยเลขสวยมากเราไม่ได้ชี้นำอะไร
ตลาดสด ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถั่วลิสงคั่วหอมเจียวตราไร่ทิพย์
ฝันร้ายนะคะของพี่น้องชาวหาดใหญ่ก็ผ่านไปแล้วตอนนี้นะคะก็เข้าสู่เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองนะไม่ใช่ค่ะก็คือเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บอกเลยปีนี้หาดใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มไม่แพ้ปีก่อนๆมาแน่นอนแล้ววันนี้นะคะบุกโกะก็อยู่กับคุณวิชัยสวัสดีค่ะนะคะประธานสมาคมไทยจีนนะคะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในสมาคมผู้จัดงานตรุษจีนหาดใหญ่
ครับ ปีนี้เราจะเชิญนาฏศิลป์จากจีนมาที่ซิงเกียงถ้าซิงเกียงถ้ารับโอเคก็ซิงเกียงมาถ้าออกไม่โอเคเราจะไปรับที่มองโกเลยถ้าไม่โอเคผมก็จะไปกวางโจวกวางโจว
ไปคุยด้วยตัวเองเลย
ชับต้องไปตัวเอง
ต้องสู้
ยังไงต้องทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเหมือนเดิมๆเพราะว่าเราต้องฟื้นตัว
ต้องบอกว่าเทศกาลตรุษจีนหาดใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จัดโดยสมาคมไทยจีนจังหวัดสงขลาเตรียมจัดอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้ธีมแสงแห่งความหวังค่ะโดยแนวคิดคือการปลุกเมืองหาดใหญ่ให้ลุกขึ้นใหม่หลังมหาวิปโยคน้ำท่วมใหญ่ในปีที่ผ่านมาคุณพิชัยและทางคณะกรรมการผู้จัดงานจะทำให้ตรุษจีนปีนี้นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองการขึ้นศักราชใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนแล้วความตั้งใจอีกหนึ่งอย่างของการจัดงานตรุษจีนปีนี้คืออยากจะช่วยปลอบโยนและช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ให้กลับมามีรอยยิ้มมีขวัญกำลังใจดีเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนวันเวลาเราจะเริ่มจัดงานแต่วันไหนคะ
เราเวลาจัดงานวันที่สิบเจ็ดอ่าวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกเก้า
ค่ะ
นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ
โอ้
ทั้งหมดหกวัน
หกวันจัดเต็ม
หกวันจัดเต็มเลยแล้วก็แผงที่ขายสินค้าขายของกินของอะไรนะครับมันแบบร้อยกว่าแผงนะครับเพราะเราทั้งหมดสิบเจ็ดไร่ไง
มาด้วย โอ้โห
โอ้
ตรงตรงที่จัดสิบเจ็ดไร่คือตรงบริเวณไหนนะคะคุณพิชัย
มูลนิธิโรงเรียนศรีนครใครจะมานะครับจะเหมือนเต็งรังทั่วหมดเลยผมจะแขวนเต็งรังทั้งหมดอ่าเราสว่างครับ
อ๋อ จะเห็นไฟสวยงามประดับประดาเลย
ครับ
งานจะเริ่มต้นตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะคุณพิชัยคะ
ร้อยมากใจหกโมงครึ่ง
ค่ะหกโมงเย็น
ดูอ่าหกโมงเย็นนะครับเราจะมีสิงโต อ่ามังกร
ค่ะ
พ่นไฟสิงโตเร่งดอกไม้อะไรพวกนี้อ่าปีนี้ปีปีนี้มันปีม้าใช่ไหมอ่า
ค่ะ ปีม้าค่ะใช่
มาเต้าเฉินเฉินกง มาถึงเงินมา
อ่าเมื่อม้ามาถึงเงินมาเลย
มันม้าตัวนี้นะครับหกเม็ดครับ
โอ้หกเมตร
อ๋อนี่สั่งจากจีนมาแล้วนะ
โอ้ตายลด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 
สั่งจากจีนแล้วหกเม็ดจะโชว์อยู่ที่หน้าประตูที่ทางทางเข้าประตู
ส่วนใหญ่นอกจากคนไทยแล้วชาติไหนที่จะมากันเยอะคะ
ชาวมาเล
อ่า
สิงคโปร์อินโดนีเซียแล้วก็ชาวจีนมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หลักที่สุดที่มากที่สุดนะครับคือมาเลเซียครับ
มาเลเซียจะมา
เขาจะมาอย่างเต็มที่เลยครับ
เรียกว่าห้ามพลาดจริงๆค่ะกับงานตรุษจีนหาดใหญ่ที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิที่เตรียมพื้นที่กว่า สิบเจ็ด ไร่รองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยไฮไลท์การแสดงจากเมืองจีนและศิลปินที่จะมาสร้างสีสันมากมายคุณพิชัยยังเล่าให้เซบุโกะฟังอีกว่าตอนนี้ร้านค้าที่จะมาออกร้านภายในงานตรุษจีน confirm มาแล้วกว่าร้อยล้านจ้าจัดเต็มตลอด หก วัน หก คืนเลยทีเดียวบอกเลยว่าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้หาดใหญ่แตกแน่
และนี่นะคะก็คือประตูหาดใหญ่ไชน่าทาวน์นะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะของคนหาดใหญ่นั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าตรุษจีนนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะกับงานที่จะเกิดขึ้นนะคะท่งเซียนซิ่งตึงนะคะ
ในอำเภอหาดใหญ่นั้นมีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะงานตรุษจีนจึงเป็นเทศกาลที่ทุกคนรอคอยและงานตรุษจีนหาดใหญ่ไม่ได้มีดีแค่หนึ่งที่โรงเรียนศรีนครมูลนิธิเท่านั้นนะคะแต่เขายังมีถึงสองแห่งที่จัดแบบจอสระอึงจึงไม่แพ้กันค่ะนั่นก็คืองานตรุษจีนเสี่ยงตึงหรืองานประเพณีตรุษจีนและแห่พระสะเดาะเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดโดยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่งานตรุษจีนเสี่ยงตึงปีนี้จะจึ้งยังไงต้องไปคุยกับประธานมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีคุณอรุณชัยท่านนี้ล่ะค่ะ
งานตรุษจีนที่หาดใหญ่เขาบอกว่าจัดแบบยิ่งใหญ่สิบวันสิบคืน
ถูกต้องครับ
ปกติแล้วแล้วปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมฮะ
สิบวันสิบคืนเหมือนกัน
ครับเออเราเราจัดมาเป็น ปีนี้เป็นปีที่หกสิบแปดแล้ว
โอ้โห
นะครับ
หกสิบแปดแล้ว
ครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มาตลอดนะฮะปีนี้โดยเฉพาะน้ำท่วมด้วยเราต้อง
ค่ะ ค่ะ
จัดยิ่งใหญ่กว่าปีแล้วที่ได้แล้วมานะครับ
ที่นี่ก็ถือว่าน้ำท่วมเหมือนกัน
ครับ
ท่วมถึงตรงไหนครับพี่บุ๊กโกะอยากจะทราบเลยอะ
ก็ถึงประมาณสักสามเมตร
ตรงนี้เลยเหรอคะ
ครับถึงรูปถ่ายเลยครับครับ
คือตรงตรงตรงศีรษะ
ครับ
ถึงนี่เลยเหรอคะ
ครับครับ
โอ้โหแสดงว่าก็มิดเลย
มิดเลยปิดประตูฮะเพราะว่ากลัวองค์พระบางองค์ทำกับกระดาษสาเนี่ยก็จะลอยอะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วโต๊ะเต๊ะนี่ก็ขยับหมดเลยยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่
อ๋อ
หมดเลย
ร่องรอยความเสียหายจากน้ำท่วมยังคงมองเห็นได้ในทุกพื้นที่ของศาลเจ้าแห่งนี้ค่ะ แต่ทางสมาคมก็พยายามซ่อมแซมให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เพื่อให้ท่องเสียเสี่ยงตึงแห่งนี้เป็นที่พึ่งทางใจของคนหาดใหญ่ไปตลอดกาลค่ะ และด้วยความเก่าความเก่าของท่องเสียเสี่ยงตึง ที่เป็นผู้จัดงานตรุษจีนมายาวนานกว่า หกสิบแปด ปี ปีนี้ท่านประธานบอกว่าเป็นปีปล่อยของจัดเต็ม สิบ วัน สิบ คืนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เลยทีเดียว และไฮไลท์ของงานตรุษจีนเซี่ยงตึง ประธานบอกว่ามีตั้งแต่วันแรกเลยจ้า
ค่ำคืนวันที่สิบหกนะฮะเราจะ
ค่ะ
รับชัยสิงเอียนะ
ค่ะ
คืนนั้นครับสิบเจ็ดก็ชิวอิตนะชีวิตก็ไหวแล้วกลางคืนก็จะมี
อ่า
หมอรีมีนักเรียนนักศึกษามามามาโชว์กันเราจะมีเวที
อ่า
เวทีหันเข้ามาในในตึงนะฮะศูนย์อาหารอีกประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าซุ้มนะครับ
ค่ะ แล้วก็ซูมเลย
ครับที่ที่สวนหย่อมเสียงตึงเนี่ยตรงข้ามเนี่ยนะครับนะครับไฮไลท์ปีนี้พอดีเออเรามีสร้าง
อ๋อ
เสาทีกองเสาทีกองคือเสาฟ้าดินนะครับเสาฟ้าเสาฟ้าดินเนี่ยทุกครั้งเราก็มาศาลเจ้าไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก่อนที่จะเข้ามาไหว้พระเนี่ย
ค่ะ
ต้องไหว้ทีกองก่อนปีนี้เราสร้างทีกองนี่ ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
ค่ะ
ถ้ากรีนิตกรีนิตหินหินกรีนิตเนี่ยอาจจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
ยี่สิบสี่เมตรสูงนะครับแล้วก็มีไฟมีน้ำอะไรเนี่ย
อ๋อยิ่งใหญ่เลย
ครับไฟดวงนี้ก็จะส่งแสงส่งแสงสว่างให้ชาวหาดใหญ่
ได้เห็นเลย
ได้เห็นแล้วก็คุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านนะครับ
อ๋อนี่ก็คือไฮไลท์เลยงานตรุษจีนที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะเราจัดเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยเหรอคะ
ไฮไลท์ครับ ครับใช่ครับ แล้ว
รวมถึงตรงถนนด้วยเหรอคะ
ครับถนนครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่บูธขายของก็นู่นนะเต็มนะ
อ๋อตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นคือบูธขายของ
ครับครับนะ ครับครับ
ส่วนตรงนี้คือปิดถนนครึ่งหนึ่ง
ครับแล้วริมถนนก็มีขายมีขายของบ้างอันเนี้ยแล้วเราจัดจัดไปถึงไปถึงวัดฉือฉาง
อ๋อ คือข้างถึงข้างหลังเลย
ครับเสาประตูชนะทาวฮะเริ่มจากนู่นก็ไปถึงฉือฉางเลย
ก็แสดงว่าสิบวันสิบคืนตรงนี้ก็คือยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับวันสุดท้ายยังมี มีสะเดาะเคราะห์ด้วย
เหรอคะ
คืนสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบห้านะฮะ
อ่า
จะมีเวียนเทียนเนี่ยพระมานำแล้วก็สะเดาะเคราะห์ในวันสุดท้ายนะครับก็เป็นยิ่งใหญ่เหมือนกัน
คุณผู้ชมค่ะช่วงเดือนกุมภาถ้าเกิดใครยัง ไม่มี plan ไปที่ไหนอย่าลืม book นะคะลงปฏิทินเอาไว้เลยนะคะ ว่าตรุษจีนบินมาเที่ยวหาดใหญ่มาชมแสงสีเสียงนะ ซึ่งทั้งเมืองจะประดับประดาไปด้วยโคมไฟสีแดง เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเริ่มต้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนอย่างยิ่งใหญ่ ส่วนไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดก็จะมีทั้งของกินนี่แหละนะคะ ที่อร่อยอร่อยนะคะ มีให้กินกันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะตะเวนกินได้ทั้งเมืองทั้งอาหารไทย อาหารฮาลาลอาหารจีน ไก่ทอดพูดแล้วก็อย่างที่บอกว่าได้แรงอกมากๆเลยนะคะ มาเถอะมาเที่ยวหาดใหญ่พ่อค้าแม่ค้าลุงป้านาอา ชาวหาดใหญ่ รอต้อนรับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวทั่วประเทศอยู่ มาค่ะ มาเที่ยวด้วยกันนะคะไปทั้งครอบครัว มาได้แบบเดี่ยวแบบคู่รัก หรือถ้าอยากได้ข้อมูลท่องเที่ยวคูลๆนะคะ ให้ทททเที่ยวเป็นเพื่อนคุณก็ได้ค่ะ กดมาที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง Travel Buddy ได้เลยนะคะ ช่วยกันสร้างรอยยิ้ม สร้างเศรษฐกิจให้หาดใหญ่กลับมาเป็นปารีสแห่งนครใต้กันอีกครั้งนะคะ สุขทันทีที่เที่ยวไทย สุขทันทีที่เที่ยวหาดใหญ่ค่ะ
มาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกันที่หาดใหญ่นะคะ มาเดินเที่ยว มาดูไฟ มากินของอร่อย มาดูคอน มาไหว้เจ้าเสริมเฮงเสริมปังกัน และถ้าใครมาหาดใหญ่ไม่รู้จะไปไหว้เจ้าที่ไหน ไม่ยากเลยละค่ะ ช่วงหน้าเจ๊บุโกะจะพาไปมูหาดใหญ่ให้ปังกัน
องค์กุมารทองล้างป่าช้า แล้วร่างเป็นร่างที่ไม่เปื่อยไม่เน่า
สวยงามมาก
ดาดฟ้าเราสามารถเดินรอบชมวิวเมืองหาดใหญ่ได้เลย
ท้องสองเดือนไปงานศพกลับไปถึงบ้านเกือบแท้ง อากงอย่าให้แท้งนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะยกให้กง เท่าแก่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะไปประมูลงานเขาก็เปิด iPad ให้ก็อธิษฐานเขาก็ปรากฏสำเร็จ
เลิศ ตรงนี้เอาเลยเลขสวยมากเราไม่ได้ชี้นำอะไร ตลาดสด ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลืองและตะซอยงาดำ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะมาถึงด้วยการพาคุณผู้ชมมามูขอพรค่ะ เสริมดวงเฮงปังรับตรุษจีน และหนึ่งในสถานที่มูของคนหาดใหญ่ ก็คือมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่องเสียเสี่ยงตึง ซึ่งคนหาดใหญ่จะเรียกกันว่าเสี่ยงตึงแห่งนี้ล่ะค่ะ ที่นี่เป็นศาลเจ้าที่มีความเก่าแก่ ในเสี่ยงตึงแห่งนี้มีองค์เทพให้ไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก และอีกหนึ่งจุดที่ใครมาไหว้ศาลท่องเสียเสี่ยงตึงแห่งนี้ห้ามพลาดนั่นก็คือ
องค์กุมารทอง
กุมารทองใช่ไหมครับ
ครับสามสิบกว่าปีก่อน ขุดล้างป่าช้า แล้วร่างเป็นร่างที่ไม่เปื่อยไม่เน่า
ปกติแล้วกุมารทองเขามาไหว้ขออะไรกันนะคะพี่
เขามาขอขอมีลูกบ้างแล้วก็ขอให้ ขอพรให้เด็กที่บ้านอย่างสมมติว่าดื้อหรือว่าอะไรอะไร ส่วนมากจะขอโชคลาภ
ขอโชคลาภขอให้ถูกรางวัลขออะไรอย่างงี้ก็ได้หมดเลยแล้วก็เอาของมาถวาย
ของมาถวายแล้วจุดประทัดถวายเยอะแยะ
จากเสี่ยงตึงเจ๊บุโกะพาคุณผู้ชมไปกันต่อที่วัดฉือฉางค่ะวัดจีนใจกลางเมืองหาดใหญ่ที่เก่าแก่และมีประวัติมายาวนานใครมาวัดนี้ต้องทึ่งในความสวยและความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างไทยจีนและทิเบตสร้างด้วยกระเบื้องทั้งหลังค่ะสวยงามตระการตา
สวยงามมากแต่บุโกะก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณผู้ชมว่าวัดเนี่ยคือลักษณะการสร้างออกแบบเป็นลักษณะคล้ายกับอะไรคะ
ลักษณะของเรือสำเภา
มีทั้งหมดกี่ชั้นคะหลวงพี่
ทั้งหมดจะเป็นสี่ชั้นชั้นที่หนึ่งจะเป็นวิหารเทพเจ้าแล้วก็พระโพธิสัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น ที่ประดิษฐานองค์เทพเจ้าลือต้งปินที่เก่าแก่ด้วย แล้วก็ส่วนชั้นสองจะเป็นวิหารบุรพาจารย์ชั้นสามเป็นวิหาร เขาเรียกว่าโง่ฮุกหรือว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าทิศส่วนชั้นที่สี่สูงสุดเนี่ยจะเป็นพระอุโบสถด้านบนนะครับแล้วก็จะเป็นดาดฟ้าเราสามารถเดินรอบชมวิวเมืองหาดใหญ่ได้เลย ครับ
วัดฉือฉางเห็นปุ๊บสะดุดตาปั๊บตั้งแต่กำแพงด้านหน้าวัดเลยละค่ะด้วยกิมมิคภาพวาดที่เป็นเรื่องราวของคนหาดใหญ่ซึ่งเขาจะวาดลงในกระเบื้องแล้วเอามาเผาจากนั้นก็เอามาแปะไว้ที่กำแพงวัดนั่นเองละค่ะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดฉือฉางที่ชาวหาดใหญ่ศรัทธานั่นก็คือพระประธานองค์นี้ซึ่งเป็นหนึ่งในเทพเซียนตามความเชื่อของชาวจีนค่ะ
จะเป็นองค์เทพเจ้าลือตงปินหรือว่า
ค่ะ
ชาวชุมชนหาดใหญ่เรียกสั้นๆว่าองค์หรือโจ้
ค่ะ
คนเขาจะมักมาขอ ขอพรเรื่องการค้าการขายรวมถึง เรื่องของการรักษาโรคและก็การศึกษาด้วย
ถ้าพูดถึงวัดจีนโนหนึ่งที่สวยที่สุดในหาดใหญ่ก็ต้องวัดฉือฉางแห่งนี้แต่ถ้ายืนหนึ่งเรื่องการแก้ชงและขอพรให้ชีวิตดีแบบก้าวกระโดดทั้งการงานตำแหน่งเงินทองโชคลาภเขาว่าให้มาที่ศาลเจ้าพ่อเสือก่อนที่เจ๊บุ๊กจะไปขอพรก็มาพบกับเจ๊พาค่ะผู้ที่ได้เจอความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อเสือมากับตัวถึงขนาดขอประวารณาตัวมาช่วยศาลเจ้าในช่วงบั้นปลายชีวิต
เจ๊พาเคยขอได้เหมือนกัน
ขอได้
เล่าให้ฟังหน่อยเจ๊พาขออะไรแล้วได้
ตอนสมัยที่สี่สิบกว่าปีก่อน
ค่ะ
ท้อง เป็นคนที่ไม่เชื่อปีชงพอท้องสองเดือนปรากฏว่าไปงานศพแต่ว่าตัวเองไม่ได้ลงน้องสาวกับพี่สาวลง พอปรากฏว่าขึ้นมาถึงขนลุก
โอ้
กลับไปถึงบ้านเกือบแท้ง
อุ้ย
แล้วก็แม่นะให้พี่สาวกับน้องสาวมาขอยันมาขอหกกงอากงพอทรงปุ๊บให้ไปงานศพชงถูก
เขาพูดเลยใครไปงานศพชงนะ
ค่ะ อ่าแล้วก็เอายันเนี่ยนอนอธิษฐานร้องไห้เลยนะอากงอย่าให้แท้งนะ ก็อายุก็จะสี่สิบแล้ว
อ่าลูกก็ยังยากด้วยอ่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะยกให้อากง
เออ
บ้านปลายชีวิตจะมาช่วยอากง
จะมาช่วยอากงนะ
ก็เลยมาช่วยจนบัดนี้
เสียงลือเสียงเล่าอ้างความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อเสือ แม้แต่เฒ่าแก่จากสิงคโปร์ยังขอไหว้ออนไลน์กันเลยทีเดียวเฮงปังดังเปรี้ยงมากค่ะคุณอา
เฒ่าแก่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะไปประมูลงาน
ค่ะ
เรามีไลน์กัน
ค่ะ
เขาจะโทรไลน์มาอาม่าผมจะไปประมูลงานนะแล้วก็เปิด iPad ให้เขาอธิษฐาน
อ๋อ
เราจุดเทียนให้เขาเราอธิษฐานแทนเขา แล้วก็จุดให้เขาเขาก็ปรากฏสำเร็จ
อ๋อเห็นไหมล่ะ เลิศ เพราะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกราคม คุณผู้ชมก็ดูเอาเองเลยนะจ๊ะ ตรงนี้เอาเลยเลขสวยมากเราไม่ได้ชี้นำอะไร กุมภานี้ใครยังไม่ได้บุ๊กเอาไว้ในตาราง agenda นะคะในปฏิทินนะคะก็สามารถมาเที่ยวได้เลยที่นี่นะคะที่ตรุษจีนหาดใหญ่สิบวันสิบคืนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตลาดสดพระรามสี่ได้ใหม่ทุกวันเสาร์นะคะบ่ายสามโมงสามสิบนาทีนะคะทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามนะคะวันนี้บุ๊กโกะลาไปก่อนแล้วนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยอังเปาตุตกไก่สวัสดีค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่
โพลิพัทจัดให้